สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพื่อนกับช่องน้องฟิว Happy Channel อีกแล้วนะคะแล้ววันนี้เนี่ยน้องฟิวก็อยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมนะคะแล้วก็วันนี้นะคะน้องฟิวเนี่ยก็อยู่ในโรงเรียนที่มีซอมบี้ระบาดค่ะทุกคนเกมนี้นะคะก็จะคล้ายๆในซีรีส์นะคะที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้นะก็จะเป็นเรื่องมัธยมซอมบี้นะคะนี่เลยไปค่ะเดี๋ยวเราจะมา ยิงซอมบี้กัน นี่โอ้โหเข้ามาแล้วนะคะซอมบี้เต็มเลยนี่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 เพื่อนเอ๋ยเพื่อนเอ๋ยเต็มเลยนะนั่น เพื่อนโดนกัดเอ้ยเพื่อนจะกลายเป็นซอมบี้ปะเนี่ย ทุกคนดูโอ้โหเฮ้ยนี่มันโอ้โหซอมบี้โอ้โหนี่ซอมบี้หรืออะไรเนี่ยเหมือนยักษ์เลยทุกคน ตัวไปเริ่มเลยอุ้ยตกใจนึกว่าเพื่อนเป็นซอมบี้ นี่อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนเรานะคะทุกคน ไปเพื่อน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  ตอนนี้นะคะก็ใกล้มืดแล้ว อุ้ยนั่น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 ว้ายว้ายโดนลุมช่วยด้วยโอ้ยโดนลุมโอ้ไม่น่าซ่าเลยนั่นนั่นนั่นโดนลุมโดนลุม โอ้โห โดนลุมทุกคนโดนลุม ซอมบี้เต็มเลยเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โห โอ้โหเมื่อกี้อะไรอะฝูงซอมบี้ ยืนตรงนี้ดีกว่าซอมบี้น่าจะขึ้นมาไม่ได้ซอมบี้กระโดดเป็นไหมเนี่ย ซอมบี้กระโดดไม่เป็น ไปไหนจ้าน้องซอมบี้เดี๋ยวน้องฟิวจะลงไปข้างล่างนะคะบอกเลย ไม่ตุยแน่นโอ้ยข้างล่างเป็น10เลยไป น้องซอมบี้ เลงก่อน ว้ายเอ้ามาได้ยังไงเอ้าเฮ้ยแม่จ๋าโอ้มาจากหน้าต่างหนีกัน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  โอ้ นี่ก็มี ขึ้นไปข้างบนดีกว่าไปดูกับพักพวกอันนี้นะคะวันที่25แล้วหรอที่เราติดอยู่ในโรงเรียนนี้ อยู่ไหนซอมบี้ซอมบี้อยู่ไหนเราลงไปข้างล่างกันเถอะนี่น่ะช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งลากมา นั่นแหละนั่นแหละให้คนอื่นช่วยยิงให้คนอื่นช่วยยิงระวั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 ง ยังไงนะคะจังหวะนี้ โอ้โหเต็มเลย ขึ้นมาขึ้นมาสิขึ้นมา ไปขึ้นมาแต่เราไปโดนกัดไม่นะ เพื่อนช่วยด้วย โอ้โหเพื่อนลากมาเต็มเลย ลากมาทำไรล่ะน้องแมวเอ๋ย นั่นมานี่แทนแล้ว โอ้โหแล้วน้องแมวยิงยังไงเนี่ยคนเดียวมันเนี่ย ชุบชุบชุบโอ้โหเต็มเลย ทางตัน เลียลีตุยรีบตุยไปซะ น้องฟิวจะยิงยังไงให้หมดเนี่ยนี่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวดีเลยเนี่ย เพื่อนช่วยหน่อย นี่เพื่อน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 ใจดีเพื่อนมาช่วยเราแล้ว นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะคะทุกคน เราจะไม่ตุย เด็ดขาด อันนี้อะไรเนี่ย น้องฟิวเข้าไปในนี้ได้ไหม ไปสอดส่อง อันนี้มันจะเป็นห้องวิทยาศาสตร์ น้องฟิวต้องเดินริมๆไปดูว่ามีใครติดอยู่ในโรงเรียนหรือเปล่า ว้ายตก นี่ซอมบี้ตัวนี้ ตุยไปซะ ว้ายตุยไปซะน้องฟิวตกเลย ซอมบี้คงไม่ลงมาหรอกเนาะ ตรงนี้เต็มเลย ลงมาซะเจ้าซอมบี้ ว้ายโดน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 ช่วยด้วย ลงมาลงมาเร็วลงมา นั่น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 กระโดดมาไหมนั่น เพื่อนสู้เขาแล้วคือข้างบนน่ะในตึกเยอะมากเลยทุกคนเนี่ยออกมาอีกแล้ว โอ้โหเนี่ยตัวผู้หญิงเนี่ยหลอนๆเนี่ยเต็มเลยโอ้โหตอนนี้นะคะน้องฟิวยิงไปกี่คิวแล้วประมาณ25คิวแล้วนะคะ ว้ายว้ายว้ายนั่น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 เต็มเลยเมื่อไรจะวันถัดไปอยากได้ปืนใหม่แล้ว พอเราอยู่ตามวันเรื่อยๆนะคะสมมติเนี่ยยิ่งอยู่นานเนี่ยปืนก็ยิ่งดีขึ้นนะคะ อุ้ยแอบในนี้ได้ไหมอะ พอมีตัวลงมาแล้วก็จะยิง โอ้ยซอมบี้นั่นแหละเพื่อนอุ้ย โอ้โหย น้ำลาหรือเปล่าเนี่ยคนนี้โอ้โหทรงผมสวยมาก นั่นแหละอุ้ยเพื่อนช่วยกันยิง ยิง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 คนนี้โดนกัดเอาคนนี้โดนกัด จะเป็นไหมเนี่ยจะเป็นซอมบี้ไหมเนี่ย โอ้ฝั่งนี้ก็มีเพื่อนระวัง เรียบร้อยมีคนโดนกัด โอ้โอ้ ไปต่อ ว้ายจะมืดแล้ว โอ้จะมืดแล้ว เราต้องรอดเราต้องรอดคือตอนนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะทุกคนหิวมาก จะตุยไม่ได้ตุยเพราะซอมบี้นะคะตุยเพราะไม่ได้กินอะไรนั่นแหละอุ้ยอ้าวโดน ช่วยด้วย คนนี้เขาโหดมากเลยปืนเขารัวมากเลยปืนดีไปดูข้างบนดีกว่า เสียงแบบลา ว้ายออกไป เพื่อนช่วยยิงหน่อยเพื่อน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  โอ้ยเพื่อนเขานี่เหมือนมาเป็นแก๊งเลยอะ เอาอยู่ซอมบี้จะโผล่ก็โผล่อย่างนี้เลยเหรอ ว้ายโดนโดนโดน อุ้ยชั้นนี้เต็มเลยไปยิงก่อนช่วยเพื่อนกันช่วยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเพิ่งตุยเพื่อนเราต้องรอดเราต้องรอดด้วยกันเราต้องรอด แมวจะตุยไหมอะไปไปไปแมว แมวนี่อึดถึกมาก โอ้โหขึ้นไปแต่ละชั้นก็เต็มไปหมด นี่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 กระโดดไว้กระโดดไว้กระโดดไว้ ไปขึ้นไปขึ้นไปอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะวันถัดไปแล้ว นี่ทุกคนได้ปืนใหม่มาแล้ว เหมือนจะเป็นซองนะคะทุกคน ข้างบนไม่มีนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามา อยู่ในกองไฟ มา เดี๋ยวน้องฟิวจะอยู่ถึงวันที่4นะคะทุกคน โอ้โหเพื่อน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 ไปเราลงไปข้างล่างกันเถอะ ลงมาลงมาโอ้ยลงมาอย่าลงมาเลยอย่าลงมาเลยอย่าพบฉัน เต็มเลย เพื่อนขอโทษโอ้โหโอ้โหฝูงซอมบี้โอ้โห ยิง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  ยิงยิงยิงไปยิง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  โอ้โหยังไงยังไงยังไงโอเค มาเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างโอ้ยไม่ต้องลงมา ดูดูดูโอ้โหฝูงซอมบี้เหมือนในหนังเลยอะทุกคนเหมือนในหนังโอ้โห เพื่อนอย่าหนีสิช่วยด้วย โอ้โหหลังอีกโอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ย ลากไปข้างบนลากไปข้างบนลากไปข้างบน นี่แน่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  ต้องลากมาให้ข้างบนนะคะข้างบนเขาช่วยได้ อุ้ยโดนเพื่อนโดนลุมหนีไป จะตุยแล้วนั่นคนนั้นเลือดเหลือ10กว่า โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหนักเรียนขึ้นห้องปะเนี่ยโอ้โหทุกคนดูโอ้โห ไปรอบนดีกว่าเต็มเลยจ้า แต่ตรงสนามเนี่ยเยอะมากดูเห็นไหมคนข้างหน้าโดนซอมบี้ไล่ โอ้โหเป็นขบวนเลย ไปช่วยคนข้างหน้าดีกว่าทุกคนดูดิเขาโดนไล่เต็มเลย มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว เก็บตรงนี้ก่อนละกัน ตึงปึ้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 งแต่คือคนข้างหน้าโดนกวีนำด้วยทุกคน ตัวที่เป็นเซียวบี้ ออกไปอ่ะเก็บตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อน ดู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 ตัวเบอเริ่มเลย เหมือนจะตามล่าแค่คนนี้คนเดียวไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม มาช่วยแล้ว โอ้โหโอ้โห เราต้องยิงต่อไป เราต้องช่วยเพื่อน ถ้าน้องฟิวเก็บกองนี้หมดนี่ประมาณ100คิวก็น่าจะถึง เต็มเลยกัดเจ็บด้วยนะเนี่ย เลือดเลือดเลือด มีตัวบอสด้วยนะคะเฮ้ย อ้าวทำไมตัวนี้ตามน้องฟิวเฉยเลย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะพี่พี่ เรียบร้อยเหมือนเขาจะแยกกันตามนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนฝั่งนู้นที่โดนตาม น้องฟิวก็โดนตามเหมือนกัน เพื่อนสู้ๆเรามาช่วยแล้ว เราเก็บตัวเล็กๆให้ละกันนะ คิดถูกคิดผิดเนี่ยทุกคนมาตรงสนาม สนามเยอะมาก แล้วคือตัวใหญ่อยู่ตรงนู้นน้องฟิวยิงไปหลายรอบมากเลยนะก็ยังไม่ตาย นี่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 ตัวนี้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  โอ้โหแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยฝั่งนี้ อย่านะอย่าเพิ่งตามเรามานะเราจะไปเก็บตัวใหญ่นะ หายไปแล้วทุกคน ล่าสุดตัวใหญ่มีกี่ตัวเนี่ย2ตัวป่ะ ใช่ไหมอย่าเพิ่งตุยกันนะเพื่อนๆเรามาแล้ว เราต้องรอดเราต้องรอด ใกล้แล้วอีกนิดเดียว นี่อีก25อีก25เย้ เรียบร้อยตัวใหญ่ตุยแล้วนะคะน้องฟิวเป็นคน ฆ่ากับมือเลยเมื่อกี้เย้ ต่อมาตัวเล็กตรงสนามเยอะมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่ะน้องแมวหน้าแมวเราไม่เจอกันนานเลยนะ จะมืดแล้วทุกคน จะมืดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะขึ้นไปตรงดาดฟ้า วิ่ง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 อุ้ยเจอใครด้วยอะอยู่ๆโผล่มาไม่น่ารักเลยนะ เรียบร้อยตรงนี้ก็มี นั่นข้างในเต็มเลยทุกคน น้องฟิวจะขึ้นไปทันไหมเนี่ย อย่าเพิ่งมา นี่เลือดน้องฟิวเหลือ10กว่า โอ้โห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  ใจเย็นๆนะคะพี่ซอมบี้พี่ใจเย็นๆนะคะ โอ้โหตรงนี้เต็มเลยนั่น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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห นี่ซอมบี้หรืออะไร เลือดเลือดน้องฟิวเลือดน้องฟิวไม่ไหวแล้ว เนี่ยโอ้ย ขึ้นไปข้างบนให้ข้างบนเขาช่วยดีกว่าข้างบนมีใครอยู่ไหม ช่วยด้วย เต็มเลย สู้เขาสู้เขาทุกคนสู้เขา เราต้องรอดกันทั้งห้องนะ เดี๋ยวไปดูข้างล่างสิ เลือด49นะห้าวได้นะคะ เรียบร้อยตอนนี้นะคะน้องฟิวเนี่ยก็รอดไปทั้งหมด4วันแล้วนะคะยังไม่ตุยเลย เย่เย่เย่แล้วก็น้องฟิวนะคะยิงซอมบี้ไปทั้งหมด108ตัวด้วยกันนะคะนี่ข้างล่างนั้นเลยเห็นไหมซอมบี้เต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนนี่ โอเคแล้วก็วันนี้นะคะน้องฟิวเนี่ยก็ได้มาเล่นในแบบมัธยมซอมบี้นะคะถ้าใครอยากเล่นก็เข้ามาได้นะคะทุกคนแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยเพื่อนๆนะคะอยากให้น้องฟิวเล่นแบบอะไรก็อย่าลืมไปด้วยนะคะและถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย